สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวบ้านจังหวัดปราจีนประหลาดใจพบแสงสีเขียวแดงคล้าย UFO เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบแสงประหลาดคล้าย UFO รออยู่ช่วงตีสี่ถึงตีห้าและใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปไว้ให้ผู้สื่อข่าวดูทำให้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบที่บ้านนางณัฐพรศรีกองอายุ ห้าสิบสอง ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด บ้านโนนสุขภูมิหมู่ที่สองตำบลบ่อทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีพบว่าบริเวณบ้านมีต้นไม้ล้อมรอบโดยปลูกทุเรียนและผลไม้อื่นๆไว้อีกมากมายนางณัฐพรจึงพาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่ตนเองพบแสงไฟประหลาดคืออยู่บริเวณด้านข้างทางทิศตะวันออกและถ่ายคลิปไว้นางณัฐพรกล่าวว่าตนตื่นขึ้นมาช่วงตีสี่โดยตนสังเกตเห็นแสงไฟวิบวับมีลักษณะสีเขียวแดงคล้ายแสง UFO หรือแสงอะไรก็ไม่ทราบได้เพราะตนเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกในช่วงเวลาตีสี่ถึงตีห้าก่อนสว่างโดยลักษณะมีแสงสีเขียวแดงกระพริบวาบวาบจึงนำโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปไว้ในช่วงตีห้าก่อนสว่างแสงดังกล่าวเริ่มลอยสูงขึ้นเรื่อยๆตนจึงแปลกใจเพราะตนก็เพิ่งสังเกตเห็นเป็นครั้งแรกไม่ทราบว่าเป็นแสงอะไรคล้ายกับแสง UFO ที่มีคนเคยพบเห็นตามที่สื่อออกหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนเช้าจึงแจ้งให้ผู้สื่อข่าวลงมาตรวจสอบว่าเป็นแสงอะไรกันแน่ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ